ก็คือตอนรู้จักกันนะคะเราอะเพิ่งจะรู้ว่าเขาหมั้นแต่เราก็ยังแอบในใจลึกๆว่าโอเคถ้าเขาเลือกเราเดี๋ยวเขาก็จะไปถอนหมั้นแล้วก็
อืม
รอแบบนี้ค่ะจนกระทั่งเขาแต่งงานเขามารู้ว่าเราอะมีคนใหม่เขาโมโหมากเขาก็เลยเอารูปเราที่ถ่ายคู่กับเขาอะไปให้คนใหม่ดู
ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเป็นคนของเขานะ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ
ตอนนี้อายุ 43 นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนสถานะโลกใบที่2มาประมาณ
ค่ะ
10 กว่าปีเลยค่ะ
โอ้
คืออยู่กับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว
ก็คือตอนรู้จักกันนะคะเขาเพิ่งจะรู้เราอะเพิ่งจะรู้ว่าเขาหมั้นแต่เราก็ยังแอบในใจลึกๆว่าโอเคถ้าเขาเลือกเราเดี๋ยวเขาก็จะไปถอนหมั้นแล้วก็
อืม
รอแบบนี้ค่ะจนกระทั่งเขาแต่งงาน
ค่ะ
อืม
เราก็ยังเข้าข้างตัวเองอีกเนาะว่ายังมีความหวังเล็กๆว่า
อืม
เขาก็น่าจะมาเลือกเราเนาะเพราะว่าการแต่งงานอ่ะมันเหมือนฝ่ายหญิงก็คือบังคับนิดนึง
บังคับ
อันนี้คือเขาบอกเรา
เขาบอกเราอย่างนั้นค่ะ
ค่ะแล้วเขาให้ความหวังไหมคะ ที่เราบอกว่าเราหวัง เพราะว่าเขาให้ความหวังด้วยเปล่า
ใช่ค่ะคือเขา
เขาบอกว่ายังไง เดี๋ยวจะไปเลิกมา อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ได้บอกแบบนั้นซะตรงๆค่ะแต่คือเวลามีเวลาว่างเขาก็จะมาหาเราเสมออย่างเงี้ยค่ะเขาเหมือน
ค่ะ
take care เราเป็นแฟนคนนึงเลยอะค่ะ
ฝ่ายหญิงบอกว่า เขาต้องบัง ฝ่ายชายบอกเราว่าฝ่ายหญิงบังคับ เหตุผลของการบังคับแต่งงานคืออะไรอะคะ
คือเหมือนมันอุบัติเหตุว่าเขาอะไปพลาดมีอะไรกับผู้หญิงแล้วทีเนี้ยครอบครัวผู้หญิงเขาไม่ยอมเขามีเรื่องอะค่ะเขาก็เลยมาบังคับให้ต้องไปแต่งงานกัน
อืมอ๋อ อันนี้เขาพูดแบบนี้
อืม ค่ะ แล้ว แต่ว่าเขาก็อยู่กับภรรยาเขาเนาะ ต้องเรียกว่าภรรยาเนาะ
ใช่ค่ะ
และอยู่กับเราด้วยเนี่ยมาถึง 10 กว่าปี
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
อะ ถ้าเกิดว่าบังเอิญหนูอยู่ได้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ ในวันนี้ที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วค่ะ มันเริ่มเป็นปัญหาแล้วค่ะ
คือพอหลังๆคือความหวังของเรามันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆเนาะค่ะจนกระทั่งเขาค่ะต้องไปทำงานต่างประเทศเราก็เลยโอเคเป็นจังหวะดีแล้วเราถอนตัวดีกว่าพอเขาไม่อยู่เราจะได้แบบห่างกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กลายเป็นว่าพอช่วงที่เขาไปได้2
ค่ะ
ปีอะเราอะไปเจอคนใหม่เริ่มได้ทำความรู้จักกับคนใหม่มากขึ้น
ค่ะ
จนวันนึงเขากลับมาเมืองไทยมาปฏิบัติงานบางอย่างที่เมืองไทยอะค่ะเขามารู้ว่าเราอะมีคนใหม่เขาโมโหมากเขาก็เลยเอารูปเรากับที่ถ่ายคู่กับเขาอะไปให้คนใหม่ดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเป็นคนของเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนใหม่ก็โมโหค่ะ
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ
โกรธนิดหน่อยค่ะแล้วก็เงียบไปเลย
อืม
แต่ในขณะที่คนเก่าก็พยายามจะกลับมาทำดีกับเราแล้วบอกว่า เดี๋ยวเขาอะจะไปเลิกกับทางนั้นจริงจังแล้วเพราะว่าด้วยความที่เขาไปตรวจสุขภาพมาแล้วพบว่าเขาเป็นมะเร็งเขามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเขาเลยกลับมาบอกว่าโอเคในเมื่อเขามีเวลาชีวิตเหลือน้อยอ่ะเขาก็เลยอยากจะทำตามใจเขาแล้วเขาก็เลยไปขอทางภรรยากับครอบครัวว่าเขาจะขอหย่ากับทางนู้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมาบอกเราว่าเดี๋ยวเขาจะมาอยู่กับเรา
อืมค่ะ
อืมค่ะ
เรารับรู้ทุกอย่างผ่านผู้ชายคนนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วเขาทำยังคะเขาไปขอหย่ากับทางโน้นหรือยัง
เขาขอเวลาอีก1 ปีเพื่อจะกลับมาปฏิบัติงานที่เมืองไทยค่ะ
ไหนบอกว่าเวลาน้อยไง
ไม่ เออไหนบอกว่า
เขา
อืม
เป็นมะเร็งไง
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้เขาก็พยายามรักษาไม่ให้มันส่งไปไม่ให้มันทรุดไปกว่านี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้คือเหลือระยะเวลาทำงานที่ต่างประเทศอีก1
ค่ะ
ปีก็จะกลับเมืองไทยค่ะ
นัตตี้จ๋าทำไมไม่รู้พี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เขาจับโยงกันไปหมดเลยอะจนกระทั่งวันนี้พี่ไม่ได้รู้สึกถึงเหตุผลที่สมเหตุสมผล นะคะแต่ทั้งหมดนัตตี้ต้องยอมรับการที่เขามีคู่หมั้นอยู่แล้วแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็เลิกกันน่ะแหละพี่เดี๋ยวเขาต้องไปถอนหมั้นกันสิ
อืม จนถึงเขาแต่งงานกันเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาคงเลิกกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็อยู่แบบนั้นมาเป็นสิบๆปี
มันคือการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดแหละเหมือนที่เรายกตัวอย่างอยู่เรื่อยๆอะแล้วเม็ดต่อไปมันจะถูกได้ยังไงอะแล้วไม่ใช่แค่เขาให้ความหวังนะคะเราก็ยังหลอกตัวเองว่าเฮ้ยต่อให้แต่งงานเดี๋ยวก็เลิกกันและเขาเองไม่รู้เหมือนกันพี่มีความรู้สึกว่าเขาก็วางเราเป็นตัวสำรองอยู่นั่นแหละน้องว่าภรรยาเขารู้ไหมคะว่ามีเราด้วย
เมื่อก่อนเนี้ยค่ะเหมือนเคยระแคะระคายกันมาก่อนค่ะ
ค่ะเพราะว่าคนกลางไม่บอกหรอก
แต่เขาก็ปกปิดมา
เออ
จนถึงวันนี้
เพราะดูก็รู้ว่าเขาเลือกใครอ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ วันนี้อย่ามาบอกว่ารักฉันมากในขณะที่เธอไม่เห็นอยากจะบอกฉันกับคนอื่นเลยว่าเราเป็นอะไรกันนะคะกับแฟนใหม่นะเวลาที่เขาเอารูปคู่มาเนี่ยเป็นพี่พี่จะเอารูปคู่เขากับภรรยาให้แฟนใหม่เห็นด้วยซ้ำว่าเธอ
นี่ไงเขามีภรรยาแล้ว
เนี่ยตัวจริงคู่หมั่นเขานี่เขาแต่งงานกันแล้ว
เมียเขา
และวันนี้ฉันออกมาเพราะฉันอยากทำสิ่งที่ถูกต้องสักที
ใช่
เอาคุยกับตัวเองให้ดีก่อนตอนเนี้ย <coughs> ตั้งหลักคุยกับตัวเองก่อนว่า เราจะเอายังไงกับชีวิตของเราต่อไปจากการที่เราตกเป็นโลกใบที่สองหรือจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละค่ะมันอาจจะเป็น
อืม
คำเรียกสวยๆงามๆเนอะแต่ในความเป็นจริงแล้วความสัมพันธ์แบบนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือดีงามที่เราควรจะแบบหาเหตุผลใดๆมา support อะค่ะผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนเป็นภรรยาน้อยเป็นบ้านที่สองมา10 กว่าปีมันไม่ว่าจะพูดด้วยมุมไหนมันก็ไม่ได้ทำให้สิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันถูกขึ้นมาได้
อืม
ใช่ไหมคะพอถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่เอาละ ฉันอยากจะทำถูกสักทีแต่ตอนนี้ไอ้ความตั้งใจบอกว่าฉันอยากจะทำถูกสักทีของนัตตี้อะเหมือนดูเหมือนมันมีเหตุผลอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยหรือจริงๆแล้วใจเราอะ ยังไม่ได้อยากทำถูกสักทีเหมือนอย่างที่เราพยายามจะคิด
ค่ะ
เราต้องเอาให้แน่ๆของตัวเราเองก่อนว่าตกลงแล้วเราจะเอายังไงกันแน่
บางทีระวังตำแหน่งตัวเองอะเป็นคนรอเวลาเหลือๆของเขากับภรรยา วันนี้หนูลองไม่ลองพูดกับเขาดูค่ะว่าเธอฉันอยากบอกภรรยาเธอจังเลยอะว่าเธอมีฉันอีกคนหนึ่ง แล้วเรามาดูกันว่าเขาจะทำยังไง หนูเคยกล้าที่จะใส่เงื่อนไขแบบนี้บ้างไหมล่ะ
<coughs> หรือ1 ปีฉันไม่รอเธอ วันเนี้ยเธอต้องไปเลิกกับภรรยาเธอมา เพราะเดี๋ยวเธอเป็นมะเร็งไม่ใช่เหรอฉันอยากอยู่กับเธอให้มากแบบ
จะได้ดูแลบั้นปลายชีวิตกันนะ
อ่ะไปเลิกมาเลยเดี๋ยวนี้ดูซิว่าเขาจะทำยังไง
เอาไหมล่ะ ค่ะ
คือบางทีมันอาจจะต้องแบบว่า ทดลองกันบ้างอะค่ะนัตตี้
อยู่ที่เราชีวิตเราไม่ต้องรอให้เขาเลือกก็ได้ค่ะนัตตี้และจำนวนปีจำนวนมากมายมหาศาลที่แบบว่าเฮ้ยพี่อยู่กับมาตั้ง10กว่าปีแล้วอะแล้วไงน้องไม่มองเหรอคะว่าเธอวางให้ฉันเป็นของแถมนอกบ้าน10กว่าปีได้ยังไงอะ
ค่ะ แล้วพี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องของคนใหม่เลยอะค่ะนัตตี้เนี่ยปะคนใหม่จะมีเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เพื่อความแฟร์เคลียร์เรื่องเก่าให้จบก่อนเพราะไม่ว่าคนใหม่จะเป็นใครจะเป็นคนนี้หรือจะเป็นคนไหนเขาก็ต้องการความแฟร์เหมือนกันเนาะ
ค่ะใช่
อยู่ๆเราจะไปค้างคาราคาซังอยู่กับอีกคนนึงแล้วเราก็บอกว่าอยากจะให้คนใหม่เข้าใจพี่ว่าก็ยากจะเข้าใจเหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็คงต้องโกรธแหละเพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าเรายังเคลียร์เรื่องเก่าไม่ได้ก็อย่าไปคิดที่จะมีคนใหม่เลยเพราะมันเป็นการดึงอีกคนนึงให้เขามาเดือดร้อนกับเราเปล่า
เราอยู่กับความไม่ภาคภูมิใจมาตั้ง10กว่าปีต่างหากนะไม่ได้แปลว่าเขารักเรามา10กว่าปีนะอย่าเป็นของตายคุณภาพค่ะเพราะวันนี้เราเป็นอยู่ของตายคุณภาพที่รู้ว่าฉันวางไว้ตรงไหนก็ได้ห้ามโทรตอนไหนฉันก็จะไม่โทรตอนนั้นอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องดูแลมากก็ได้อะทำไมอะน้องไม่มีค่ามากพอที่ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่รักและดูแลเราอย่างที่เรารักและดูแลกันหรอเขาไม่ให้เกียรติเราเลย
ๆนะ
แถมกับเราก็ไม่ให้เกียรติตัวเองด้วยอะ
ค่ะ
นะดูลองทบทวนดีๆ
ค่ะ
นะแฟนคนใหม่เอาวางไว้ก่อนก็ได้ค่ะ จะมีเขาต่อไปหรือจะไม่มีหรือจะมีคนอื่นพี่ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้จัดการเรื่องเก่าให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
ว่าเราจะเอายังไงกันแน่ถ้าหนูจะยังค้างคาอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้หนูก็ไม่ควรดึงคนใหม่เข้ามาเพราะมันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะทำไมเขาจะต้องมาเดือดร้อนกับปัญหาที่มันเป็นปัญหาของหนูด้วยนะคะนะ
ค่ะ
นะ
คิด
ค่ะ
คุยกับตัวเองดีๆนะตี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ